ความฝันที่จะโบยบินของมนุษยชาติ รู้หรือไม่ เมื่อร้อยกว่าปีก่อน เครื่องบินลำแรกของโลกถูกสร้างขึ้นโดยใคร สวัสดีค่ะ ฉันอาธานาเซียค่ะ วันนี้อาร์ตี้จะมาเล่าเรื่องราวของการโบยบินของมนุษยชาติให้ฟังนะคะ เครื่องบินลำแรกของโลกน่ะถูกสร้างขึ้นโดยสองพี่น้องตระกูลไรท์ อัลวินไรท์และวิลเบอร์ไรท์ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีผู้คนมากมายที่พยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับการติดปีกให้กับมนุษย์ แต่สองพี่น้องตระกูลไรท์ต้องเป็นเจ้าแรกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ติดปีกให้กับมนุษยชาติ จากต้นแบบเครื่องบินของสองพี่น้องตระกูลไรท์ก็ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับเครื่องบินอีกหลายๆรูปแบบที่มีอยู่ในปัจจุบัน สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรง Link ที่อาร์ตี้แปะไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณนะ หากชอบ Two Girls Tell Tales อย่าลืมกดติดตามนะคะ หากอยากให้อาร์ตี้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกอาร์ตี้ไว้ได้เลยนะ